สวัสดีครับพี่เนท
สวัสดีครับบีท
วันนี้นะครับผมก็อยากจะถามพี่เนทว่าภาษานะครับในที่ตั้งกลุ่มเป้าหมายครับพี่ใน Facebook ครับมันคืออะไรครับพี่
มีคนถามมาเยอะเหมือนกันเนาะคำถามนี้นะครับหลายๆคนก็สงสัยว่าจริงๆแล้วมันต้องตั้งค่าไหมมันต้องใส่ไหมนะครับต้องใส่เป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษไหมจริงๆแล้วภาษาตรงนี้นะครับที่อยู่ในการตั้งตรงกลุ่มเป้าหมายเนี่ยนะครับมันก็คือภาษาที่อยู่ในเครื่องของผู้ใช้งานนะครับในแต่ละแพลตฟอร์มนะครับในแต่ละ
ใช่ครับ
device มือถือที่เขาใช้หรือ device ในคอมที่เขาใช้นะครับก็เป็นภาษาตรงนี้นะครับเราไม่ต้องซีเรียสก็ได้ถ้าเรากำหนดตัวประเทศไปแล้วกำหนดจุดพิกัดของเราไปแล้วว่าเราจะยิงไปที่ไหนเนาะแล้วก็ตัวภาษาในตัวแคปชั่นที่เราเขียนไปแล้วในรูปภาพคอนเทนต์ที่เราทำไปแล้วตัววิดีโอที่เราทำไปแล้วนะครับผมก็เชื่อว่าระบบ AI ปัจจุบันของ Facebook อ่ะมันค่อนข้างฉลาดมากที่จะนำส่งไปหากลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการแต่ถ้าเรามีกลุ่มเป้าหมายความสนใจที่ชัดเจนแล้วที่เราทดสอบมาแล้วระยะหนึ่งแล้วเราก็มั่นใจแล้วอันนี้เราก็ใส่ไปเต็มที่ได้เลยถ้าเรามั่นใจในจุดนี้ครับบีท
อ๋อครับเพราะว่าเห็นหลายๆคนนะครับพี่ๆหลายๆท่านถามมาเยอะมากและสงสัยตรงนี้มากวันนี้ก็พี่เนทมาตอบคำถามให้ได้ความรู้เลยครับเก็ตเลยครับพี่ขอบคุณมากครับ
โอเคครับบีทครับ